ใช่
อย่างเงี้ย
ไอ้ชนไง
อุ้ยเชี่ย
ไประเบิดด้วย
โดน
โอ้ยไม่นะ
ต่อคน
ด้วยความ
เฮ้ยโอ้โห เราแบบดิจิตอล
ไอ้ อุ้ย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  เฮ้ย เมื่อกี้คือ Fast and Furious
โอเค let's go
ไป let's go let's go รอบนี้หวังว่าจะ
คือถ้าเราเป็นรถเดียวเราเป็นคนขับรถอ่ะคือเราต้องหามุมดีๆเพื่อชนน่ะเราไม่ต้อง
ชนคนที่ถือ RPG อยู่เหรอ
ใช่แต่รถบรรทุกกรอบประมาณสองนัด
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
เชี่ยสี่คน
เอ้า
เอาละทีมอะ
สี่เหมือนกันสี่เหมือนกัน
สี่ด้วยว่าไอ้ทีมเรามีใครบ้างเนี่ยมีกอไผ่มีโก้มี
เฮ้ยเราเป็น
ข้าวอ่ะ
เอาฝั่งนู้นเป็น driver ว่ะ
เอ้ยไปว่ะผมยังไม่เคยเล่นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเข้ามาดูพร้อมกันนะว่ามันเล่นยังไง
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวรถมันกันระเบิดยิงประมาณ2นัดอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าโอลิปเปอร์เป็นไม่ใช่ดิ
โอลิปปี้แซด
หนึ่งนัดตอนหนึ่งคันเลย
โอ้โหเนี่ยมีปีคอ
พี่แอมทำอะไรนะ
มา
เรียกว่า full speed แล้วฮะ
เฮ้ย
เขาให้ทำอะไรนะ
ทุกคนพี่ดิวชอบสีอะไรวะเขาได้จะขับรถสีนั้นแหละ
ชอบหลายสี
คือถ้าคนขับรถอ่ะคือ full speed ขึ้นมาเลยแบบพยายามกะให้โดนคนอ่ะ ส่วนคนยิง RPG ใช่เฮ้ยฝั่งละสองเลยแยกฝั่งละสองเลย
ขับสีที่ค่อนข้างชอบ คือขับไปชนเลยใช่ป่ะพี่
อย่างเงี้ย
ไอ้ชนไง
อุ้ยเชี่ย
ไประเบิดด้วย
โดน
ไม่นะ
โดนใครอ่ะ โดนใครอ่ะ รอดเหรอเมื่อกี้ รอดเหรอ
เมื่อกี้โดนใครอ่ะ
เมื่อกี้ชนโดนแล้วรอดเหรอ
มัน
โอ้ยสัตว์อย่าเล่นโปได้ไหม
โอเคไม่ถึง
ข้างหลังมา
แล้วทำไมผมตายเนี่ยงงเลย
เนื้อของฉัน
ก็จะโดนตัวเองตอนยิงรถที่บินขึ้นมา
โอ้โห
อุ้ยอากาศพี่
แล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วรถมันเหมือนมากันแต่ข้างๆ
มาแล้ว
อุ้ย
ไม่มันกันหมดนั่นแหละแต่แค่มัน มึงเปลี่ยนรถเลยมึงเปลี่ยนรถเลยดิ
โดน
ตายแล้ว
อุ้ย
โดนเม็ดเดียวกูตายเลย
นัดเดียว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 
โอ้
สวย
ไม่คือผมชนโดนแต่แม่งไม่ตายเว้ย
ผมจะบัน
ระเบิดตัวเอง
เรียบร้อย
แม่งเลย
เหมือนผมเลยพี่
เปิดโปรเลือด
คือรถมันเข้ามาใกล้ไงแล้วแบบพี่ก็กดอัดไปเลยไง
เหมือนผมเลย
เหลือกี่คัน
สองสอง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบหลอยโดนก็
สวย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 
เกือบ
ไอ้ไม่มีรถคันนี้จะมาข้างล่างเอาเขาจะตาย
ไอ้ข้าวลูกกูนะข้าวเราต้องเหลี่ยมข้าวเราต้องเหลี่ยมเราต้องเหลี่ยม
เฮ้ยระเบิดโดน
แล้ว
สู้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 ไปทีมไปตั้งหลักก่อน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 
ต้องเหลี่ยมต้องเหลี่ยม
ตั้งหลักตั้งหลัก
ไปเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไปเลยไปเลย
เห็นเลยอะบุ้มใส่ตัวเอง
ไปโก้โชว์ประสิทธิภาพหน่อยกล้องกำลังจับตาอยู่โก้
นึกว่ามัน
ได้เลย ได้เลยผมรักแม่
ก็เป้าหมายเลยพุ่งชนไอ้แช็ค ชนเฮ้ยแม่งจู
หลัง
โอ้มึง
ระวังระวัง
ยังไงวะ
โก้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 ระวังระวังระวังเฮ้ยเข้าเข้าอุ้ยเกือบ
นะผมตายแล้ว
เอาแล้วใครวะกอภัยเหรอ
เหลือคนเดียวไม่ยาก อย่าเดินหมุนไปที
เปลี่ยนรถ
professional นี่ว่า
เปลี่ยนจังไอ้สัตว์
ถามทุกวันเลย
เปลี่ยนรถเป็นเปลี่ยนเมียเนี่ยมึงอ่ะ
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป
ไม่ใช่
เอาความจริงมาพูดทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ชนโดนปะ
ยิงลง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 
ข้างหลังข้างหลัง
เต็มลำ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 
เรียบร้อย นิดเดียวเอง
สไลด์เฉยเลย
ต้องอย่างนี้โอเค number one
ไม่ไง
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่
ดูกันไงอ่ะ
ไม่เป็นไรทีมเราไม่เป็นไรเราใจเย็น
3,000 ถือว่าเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะ
ใจเย็น
เออแม่งเยอะกว่า
ลืมแล้ว4 รอบอะก็12,000อ่ะถ้าชนะ
เออไอ้เชี่ยแม่งโคตรกุ้งเทมบุระเลยว่ะ
ยังไม่จบอีกเหรอ3คลิปแม่งจะมีคำว่าเทมปุระทุกคลิปเลยเหรอวะ
แต่ดีอย่างนึงคืออะไรรู้
อะไรวะ
กันระเบิดได้ไง
แม่งอัดมา3คลิปแม่งเทมปุระทุกคลิปเลย
ไอ้เหี้ยเทมปุระเทมปุระเทมปุระทุกคนเลย
แม่งโคตรปลาดุกปลาดุกปลาดุก
แม่งโคตรปลาดุกปลาดุกปลาดุกเกือบเฮ้ย
ไปอยู่
ฮะลิ้นพันลิ้นพันลิ้นพัน
อยู่
อยู่
ให้มันเข้ากับสีเสื้อเว้ย
โอเคพี่ขับสีแดง เข้าพอไหม
ยิง
เข้าพอ
มันเป็นสีมงคล
แล้วก็สีเหลืองอะ
ยิง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ใครยิงตัวตาย
อุ้ย เก๋
เอาผมยืนเฉยๆผมรอดได้ไงวะ
เออ What the fuck แม่งรอดได้ไงวะ ไปคู่ไปคู่ไปคู่เร็ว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 เยี่ยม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 
ขอขวาขอขวาไปทางขวาไปทางซ้ายทางซ้าย เฮ้ยเขาอยู่ซ้ายกันเขาอยู่ซ้ายกัน
เอ้าล่วง
เอาบักเอาบัก
เลยอะ เสร็จมึงข้าวมึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่
บักบัก
ไม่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 
ไม่ลงยิงได้ไงอ่ะ
ยิงมันฆ่ามัน
เอ้าโอ้โห
ไปคอยอะไร
โอ้เกิน
เหลือกูเหรอเนี่ยเอ้ารีบ
โก้เหลือโก้คนเดียว
ลงมายิงเฉยเลยอ่ะเออ
กูบักลงมาทำไม
มึง
มันบักกันมึงก็ด่าเกมดิมึงด่ากูทำไมอ่ะ
สวัสดีโก้
ยังไม่ได้ด่าเลย
ไม่รอดเลย
What the fuck
แม่งรอด what the fuck
ตายโง่เองครับไม่เกี่ยวครับ
โอเคได้เวลาเปลี่ยนรถ
ยังไม่ได้ด่าเลยกูแค่ถามว่าใครไอ้เหี้ยเออ
เฮ้ย ยิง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  โอ้ย เฉียวหน้า นะ
สะดุ้งสะดุ้งยีดุ้งยีดุ้ง
เฮ้ยหลัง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 
เหรอวะ
ยิง เออ ไล่โค้ดว่ะไล่โค้ดว่ะ เอ้ย
แม่งเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เชียวเชียว โก อุ้ยโอ้
เรียบร้อย
โอ้โหไม่
เกือบแล้วเกือบแล้ว คิดว่าจะเป็นแบบโก้เก็บสี่อะไรเงี้ย
ถ้ามันเป็นไปได้นะผมจะไปแก้บนเลยแหละ
เออ ถ้าเก็บสี่มันก็เกินไป
อ๋อถ้า
แม่งโคตร
เราอยู่นานแล้วทางเยอะ
A few moments later.
เฮ้ยเหมือนพี่เห็นอะไรบางอย่าง มันเป็นสิ่งที่แม่งเอ้ยพี่จะตกแมปไม่นะ
ไอ้ยิงของล่อไปก่อนว่ะสักเม็ดสักเม็ดยิงล่อไปก่อนยิงล่อไปก่อน สีชมพูมันโดดเด่น ไม่รู้ออกตัวแล้ว
ใครต้องชนะ
ใครมันไปซ้ายวะ
อุ้ยอุ้ย
มันมี RPG ติดตามมึงตายเอาเฮียไม่ตาย
ไม่มีไม่ใช่หรอ
เมียของฉัน
ไม่ใช่เป็น RPG ติดตามนี่ไง
อ๋อนี่ไงเจอแล้วมันจะอยู่ขอบขอบ
เออเดิน
ได้แล้ว
แนะนำว่าถ้าเดินอยู่ขอบขอบให้เดินไปใกล้ๆเว้ยมันจะไม่ตกเว้ย มันจะไม่ตกแต่มันตดเลยแหละฮะ ด้วยบอกมึง
ยิง ชนไอ้ไม่โดนไอ้
มันยิงกูมันยิงกูมันยิงกู
เฮ้ยมันมี RPG ติดตามมันมี RPG ติดตาม
โดนไปดิโดนโดนโดน
แล้วโดนรถ
เหลือใครไม่ได้เหลือกูคนเดียวเหรอ
ใช่เอ้าอะไรวะเนี่ย
พี่เดียวเมื่อกี้พี่ต้องไปดู replay โคตรสุดยอดผมขึ้นไปข้างบนเพราะมันยิงผม
ทำไมเหลือผมคนเดียวอ่ะมันหายไปไหนหมดอ่ะ
ได้
เองหมดแล้ว
ไอ้สับ RPG ได้นะมันมี RPG ติดตามอยู่นะสับได้
รู้แล้วรู้แล้ว
แม่งโคตรโอลิปปี้ขยี้หมาเลยป่ะ
เปลี่ยนรถก่อนเปลี่ยนรถก่อน
นี่เรียกชื่อกุย
เฮ้ยพี่เดียวพี่เดียวต้องเหลี่ยมต้องเหลี่ยม
ไอ้ยจอสั่นจอมันสั่นจอมันสั่น
ซิมันสั่น ซิมันสั่น
ยิงล่อไปว่ะ
เอ้ยโอ้โหเรียกว่าล่วง
ดิวกลางล
อ่ะดิว
ปาดขวาประวังพ้น
ยิง ไอ้ ลบลบลบมันเป็นการจุกมันเป็นการจุกมันเป็นแผนมันเป็นแผนมันเป็นแผน
โนหนึ่งโนหนึ่งโนหนึ่ง
ข้างหลังสองหน้าหนึ่งว่ะ
พี่ดิวไปไหนพี่ดิวไปไหนพี่ดิวไปไหน
โอ้ยชน ชน
อุ้ยใครมันเหินมัน
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ด้วยความ
เฮ้ยโอ้โห เราแบบดิจิตอล
เอ้ยอุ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 ้ย เฮ้ย เมื่อกี้คือ Fast and Furious เดี๋ยวตั้งหลักเหมือนเดิม มาตั้งหลัก
มันอย่างหนึ่งคือแบบเชื่อมันยิงยากอะคือตอนนี้รถแม่งจะได้คือ มันไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบอะคือมันต้องยิงสองนัดไงอันนี้มันดีอย่าง
เอ้ย
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
เอ้ย มันต้องอย่างนี้ โอ้โหก็ขอแอคหน่อยละกัน
โอ้พี่ดูแอคชั่นอะ
โอ้
พัน
ยื้อตั้งนาน
เอาจริงๆนะ พี่แทบไม่ได้คิวเลยพี่ได้แต่ assist เหมือนแบบสะกิดเขาเบาๆอ่ะแล้วเขาล่วงอ่ะ
พี่เดียวแบบ
เฮ้ยยิงอยู่นานยิงได้ตังค์เยอะเว้ยเขาเรียกว่า very good โอเคทางนั้น
วันนี้วันอะไรวันนี้วันเสาร์
ทางนั้นเรา ไม่ทางนั้นเราไม่ต้องออกเรายืนรอเวลาใกล้ๆหมดแล้วค่อยออกอะตังค์เยอะดี
ขับรถสีแดงหมวกดีกว่าเท่กว่า
พี่ขับสีเหยเอ้ยสีเขียว
อ้าว
ไม่มีสีแดงหมวกเลยอ๋อนี่
อ้าวดิป้า เอา โอเคโคดิว
เอา
เกือบตก
โอ้ตานี้ไม่โคตรพลาดเลยโอ้โหหมดทีม
ทำไมเหลือกูคนเดียวอีกแล้ว
ไม่ตานี่โคตรพลาดเลยเว้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไรลงไป
ผมเกิดมาผมกด S ทีเดียวล่วงเลย
น่าสงสาร
ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยเว้ยแค่กด S ปุ่มเดียวแม่งล่วงเลย
บอกแล้วให้กด W
เขาเรียกว่าถามมิงโคตรแต่ดี
โก้จะกินตกแล้ว
โก้โก้โก้ข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยเมื่อกี้ช็อตโคตรสวยมันเหมือนแบบ strike อ่ะชนกันเองแล้วก็กระเด็นมา
อะไรใส่ใจ
ไอ้เชื่อให้กูได้ assist no พันมึงดูดิจบเร็วตังโคตรน้อย
เหี้ยเป็น500
น้อยเลย
เอ้ยเราเยอะกันนานๆเลยดิจบเร็วมันไม่สนุกอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาขับรถดีกว่าเราชนะแน่นอน
เมื่อกี้ใครอะจับมือกันเลยโอ้สุดยอด
ไม่ผมอยากไม่ผมอยากรู้ไปไหนกันหมดทำไมเหลือกูคนเดียว
ตายกันหมดแล้ว
เข้าใจความรู้สึกผมยังแบบหันกลับไปทีเอ้า
ทีมหายหมดแล้ว
ผมเนี่ยผมยืนงงเลย
What the fuck ซีดมันสั่นซีดมันสั่น
ตอนแรกคิดว่าพี่ดิวตายคนเดียวหันไปกลับมาเอ้าทำไมเหลือกู
เอารถสีโปรดคันนี้ยังไงก็ชนะผมเอา รถสีโปรดมาแล้ว แวบยิงไปก่อน
โดน
อากาศโอ้ย
เต็มคอ
เอ้ย
เฮ้ยไอ้ลูกเป็นคนว่ะ
เรียบร้อยเอาไว้เดคุง เดคุง เดคุงอะไรวะเดี๋ยวก็ได้มา
burn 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 burn
เอาเหลี่ยมกันเองเจเลยขอโทษข้าวนะมันตั้งใจเหลี่ยม
เจตนา
จัดมาดิโอ้โห จัดจริง
อัดหน้าตัวเอง ไม่เลย
ข้างล่างข้างสีขาวข้างล่าง
เอ้า พี่อาร์มตายเหรอ
อัดหน้าตัวเอง
เอ้าคือพี่ยิงผมแล้วระเบิดอัดหน้าตัวเอง
อะไรล่ะท่านผู้ชม แม่งเลย
พี่ดิวนะคันนั้นนะขับมาแล้วนะพี่ดิวนะ
เฮ้ยไม่ใช่พี่กำลังขับหนีอยู่ มาเราเปลี่ยนรถเป็นสีขาวเหมือนเดิมสีเดิมเอาสีเดิมเอาสีเดิม
นะ RPG ติดตามแม่งโคตรไรประโยชน์อ่ะ
ไม่โดนนี่สัตว์
นั่นสีชมพูน่ะกิ้งอยู่กิ้งอยู่เร็วเร็วเร็วอ่ะยิงตาม
ยิงนี่ยิงแล้ว
โอ้ย1 เก็บ 3นี่1 เก็บ 3อ่ะ
โชว์ดิโชว์ดิแล้วโชว์สเต็ป
หอบไปแล้ว
เฮ้ยแรงเกิน
ดิวสีชมพูแล้ว
โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ก็รู้สเก็ต damage
เฮ้ย
ยิงดักไว้ดิยิงดักไว้
จริงนะแม่งเกมนี้มันยิงดักยาก
ยิงยากยิงยาก
เพราะยิงมันช้า RPG มันช้า
ผมยิงดักไปโดนคันหนึ่งอะใครไม่รู้ระเบิดเลย
ฟลุกด้วย
เขามีอยู่คนเดียว
เอ้ย
เฮ้ย
ซีมันสั่นซีมันสั่น
เดี๋ยวอุ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ยื้อไว้ยื้อไว้ยิงเล่นเยอะยิงได้ตังค์เยอะ
วันนี้จ้า
โดนมาโดนมาโดนมา
โดน
รออะไร
เออ very good
โคตรสวยแล้วเมื่อกี้
ซีมันสั่น
6,000
อุ้ยไอเชี่ยเมื่อกี้แพ้ได้500
โคตรนานอ่ะ
ขอช็อตแบบเมื่อกี้นะ
ดิวมันสี่ลาวอ่ะมันสี่ลาวอ่ะดิวในเนี้ยอันเนี้ยตาสุดท้าย
เน้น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 
ขอแบบเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือ
จัดมาเด้
จัดมาเด้
เสียงระเบิดดังปุ้งวาง
จัดมาดิขอแบบปลาดุกปลาดุกยักษ์
เออขอแบบ
สีเขียวเอ้ยสีเขียว
ปลาดุก triple X
พี่ดิวพี่ดิวพี่ดิว
ครับ
ดึงพี่ซันหน่อย
พี่พับจอไม่ได้
พับจอปุ๊บก็เรียบร้อยฮะท่านผู้ชม
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
ไม่ต้องถามว่าไปไหนฮะหลุดฮะ
สีส้มต้องมาแล้วสีส้มสีส้มแบบ ซีดซาดเลย
ซีดซาดขนาดนั้นเลยเหรอ
พอแล้ว
ยิง ช็อตนี้โดน 100% หลับตา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย what the fuck what the fuck
100%
โดนใครวะ
เอายิงโดน
สวย
กันจังวะ
ขอแบบบึ้มบึ้มหน่อยดิขอแบบบึ้มบึ้ม
พี่เมื่อกี้ผมปิดตาแม่งโดนจริงๆเว้ยแต่ว่ามันจะมีเกาะอยู่มันเลยไม่ระเบิด ผมโดนใครไม่รู้ว่าผมแบบปิดตายิงอ่ะแม่งโดน ก็ชอบเลยเฮ้ยโอลิเปอร์ว่ะโอลิเปอร์
เฮ้ยจะชนกันเองไม่ได้ เฮ้ยไปเลยสองคันพร้อมกันมันต้องโดนสักคนแล้วว่า
เข้าข้างหลัง แล้วข้างหลัง
ไอ้ รอดรู้
เข้า
เลยปาดเลยไอโอไอโอไอโอลิปปี้
โอไหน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 
เนี่ยพวกมึง
ไอโอลิปปี้
เหลือโก้คนเดียวอีกแล้ว
สวัสดีโก้เพื่อน
โอ้ยเฉียวตูด
โอ้รถพังอ่ะไปไม่ถึงวิ่ง
ยิง
โอ้สวัสดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงซ้ำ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 ข้างล่างซ้ำ
รถมันกากเรามันฟรี เรามันฟรี
ยิงยิงยิง go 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 อุ้ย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 วิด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 
ไอ้ยี่กด spacebar
เขาเรียกว่าเน้นๆเขาเรียกว่าเน้นๆกลางกับ
เรียกว่า
บา
ผมได้ยินเสียงแล้วเมื่อกี้
แม่งเน้นๆเลยโก้แม่งพูดปุ๊บไม่ตาย
เออพูดไม่ตายเลยไอ้เจี๊ยได้1,300ไม่โคตรแสนเลย
โคตรแสน
ซีมันแซด
1,300มึงอยากซื้อระเบิด
ว่า no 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 no
กูว่าต้องมีเบื้องหลังแบบขับไปฟรีหมดแล้วแบบฆ่ากันเองเพราะแค้นอ่ะ
แน่นอนมี
เฮ้ย
ว่าคาบอม
ยังมีอีกเลย มาดิลาวเจ็ด
โอเคตาสุดท้าย
จัดมาดิ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
เราเจ็ด เราเจ็ดพี่เปิดมาสี่ใช่เออ จัดมาดิขอแบบเบิ่ม
ถ้าพี่เปิดมาสี่นี่ก็เป็นราวสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วง
เราเลือกรถก่อน
ต่างกันเท่าไหร่วะเนี่ย
เราเอาสีขาวเหมือนเดิมสีที่เราชอบที่สุดไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครโดนวะน่ะ
ยิงกูแล้วเหรอเฮ้ยมึงไปแล้วตัดไปแล้วตัดเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเราเหลี่ยมเราเหลี่ยมเหลี่ยม
เรียกก่อนเรียกก่อน
นี่แหละเป็นสูตร
เกือบได้
ต้องเรียกร้องความสนใจเห็นไหมเนี่ยเราฆ่าแล้วคน
ซีมันสั่นซีมันสั่น
ไม่โดน
หลบกระสุน อุ้ย
เฮ้ยข้างล่างมีคนคว่ำ
ไอ้ความตายเอาเชี่ยไม่ตาย
เรียบร้อย
เบิร์นโย
เฮ้ยตานี้รถแพ้แน่นอนดูทรงแล้ว <laughs> ซิมสัน
เปิดศึกว่ะ อุ้ยอุ้ยเกือบโดน
สวัสดีจ้า
อุ้ยเกือบ
เฮ้ย
อุ้ยเกือบสองคันอ่ะ
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย นะโมตาชิงนะโมตาชิงกินนะโมนี่ไปตามกับเคย
มึงอะไรกันวะเนี่ย ซิมสันซิมสัน
ไปตั้งสมาธิก่อนตาสุดท้ายตึงๆว่ะ
ซิมสันอ่ะ
เฮ้ยสมาไอ้โอ้รถเหลือสองคันอุ้ย เกือบ ไม่ขึ้นแล้วแม่งโคตรน่ากลัวเลย แม่ง
สามคนอ่ะ
ไม่เมื่อกี้คือกระสุนแม่งขวางสามเลนเลยอะ ล่าไม่โดน
เอ้ยซ้ำโก้โก้โก้เอาไอ้โก้ โอ้โหแม่ง
เฮ้ยเมื่อกี้ยิงปืนขัดกระสุน เฮ้ย
นิดเดียว
โอ้ยพี่ดิวใจเย็นอย่า
ไม่พี่จุ๊ก คือตอนนี้ถึงแม้รถพี่จะยังไม่โดนยิงนะเว้ยแต่พี่ขอเปลี่ยนรถเพื่อความสบายใจก่อน
สวัสดีจ้าเอา
อี
โอเคดิวเหลือคนสุดท้ายดิว เหลือสามคนเฮ้ยตาแรกพี่คนชนะว่ะ
ทีเดียวเลยทีเดียวเลย
ชน
แล้วมายุ่งอะไรกับผมมา โดนอีกแล้ว
พี่ดิวโอเคนี่เร็ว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 ไปดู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 
จุ๊ก โอ้ พยายามที่สุดเลย คือไม่เมื่อกี้เราหลบกระสุนลูกแรกมาโดนลูกโอ้โห 26,000โอ้โห
26,000เลย
EP 5,000
โอ้โห 6,000ของผมอะ
เด้าเด้าเด้า
กูมาดิ
ซีมันสั่นซีมันสั่นเฮ้ยตอนนี้มันกดไลค์ให้กดไลค์ให้ถึงมันจะแพ้กดไลค์กดไลค์